สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ โดนตกอีกแล้ว ต่างชาติเปิดใจ ติดใจเมืองไทย จนลืมไปเลยว่า อยากย้ายไปอยู่ญี่ปุ่น คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปชมไปฟังฝรั่งหัวใจไทยอย่างคุณมาร์ตินบราโว ออกไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติด้วยกันว่าทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยกันนะคะ เพราะหนุ่มมาร์ตินจัดได้ว่าเป็นชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนที่หลงรักเมืองไทยมากๆ เขามักจะทำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเมืองไทยของเราเผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นอยู่เสมอๆ และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ เขาก็ได้ไปถามชาวต่างชาติ 3 คน 3 สไตล์ว่าทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย โดยคนแรกที่เขาได้ลงไว้ในคลิปเป็นสาวจากเกาหลีชื่อว่าสเตซี่คิม เธอคนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้ 3 สัปดาห์แล้ว และเธอก็ได้ตอบคำถามของหนุ่มมาร์ตินเอาไว้ว่า ที่เกาหลีอากาศหนาวมากๆ และตัวเธอนั้นก็เกลียดอากาศหนาวมากๆด้วย เธอก็เลยย้ายมายังประเทศที่อบอุ่นมากกว่า ซึ่งเป็นประเทศของคนที่อบอุ่นอย่างประเทศไทย ส่วนอาหารไทยที่เธอชอบมากๆจนถึงตอนนี้ก็คือ ผัดกะเพรา มันอร่อยมาก คนที่สองเป็นหนุ่มหล่อจากไอร์แลนด์ที่ชื่อว่าทาวิดลีออน พ่อหนุ่มคนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้ 3 ปีแล้ว และทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยโพสต์ลงสื่อโซเชียลของตัวเองอยู่บ่อยๆ และเขาก็ได้ตอบคำถามของหนุ่มมาร์ตินเอาไว้ว่า ตอนแรกเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้เลยว่าจะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่พอดี และญี่ปุ่นก็ปิดประเทศ เขาจึงหาข้อมูลว่า ในเวลานั้นที่ไหนคือที่ที่ดีที่สุดที่เขาสามารถย้ายไปอยู่ได้เลย เพราะว่าเขาอยากย้ายออกจากประเทศของตัวเองมากๆแล้ว เขาไม่ชอบไอร์แลนด์ ที่ไอร์แลนด์ทั้งเปียกชื้นและหนาวมาก จากนั้นเขาก็เริ่มหาที่พัก จนได้มาเจอกับคอนโดที่เขาอยู่ในตอนนี้ ค่าเช่าตกเดือนละ 500 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 20,000 บาท แต่มาพร้อมกับสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมาก เขารู้สึกได้ว่ามันเป็นราคาที่ถูกและเหมาะสำหรับเขา และมันก็เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศอีกครั้ง เมื่อญี่ปุ่นเปิดประเทศ เขาก็จะได้ย้ายไปที่ญี่ปุ่นต่อเลย แต่อย่างที่ทุกคนเห็น เขาก็เหมือนกับคนอื่นๆที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย หลังจากที่เขาได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย เขาก็ตกหลุมรักประเทศไทยทันที เขารักเขาชอบสภาพอากาศของเมืองไทย เขารักความสะดวกสบายในเมืองไทย และเขาก็รักคนไทย และหลังจากผ่านไปแล้ว 3 ปี ญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม คนที่ 3 เป็นหนุ่มจากเนเธอร์แลนด์ที่ชื่อว่าเจโรนมาดูโร พ่อหนุ่มคนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้ 15 ปีแล้ว และเขาก็ได้ตอบคำถามของหนุ่มมาตินเอาไว้ว่า ตอนแรกเขามากรุงเทพเพื่อท่องเที่ยว และตระเวนเลาะชมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่พออยู่ไปอยู่มา เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขึ้น และอยู่ที่ประเทศไทยยาวมา 15 ปีแล้ว ส่วนอาหารไทยที่เขาชอบมากๆจนถึงตอนนี้ก็คือ ข้าวซอย เมนูอร่อยจากภาคเหนือของประเทศไทย หนุ่มมาตินได้เผยแพร่คลิปนี้เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 140,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ มาติน คุณเป็นคนไทยที่ไปโตอยู่ต่างประเทศใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ติดอกติดใจไทยแลนด์ และถ้าให้ว่ากันตามจริง คนที่มีรายได้ในระดับปานกลางขึ้นไป ก็จะพากันบอกว่า อยู่เมืองไทยสะดวกสบายมากๆเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่เมืองไทยในตอนนี้ พระอาทิตย์ทำงานดีเกินไปแล้วครับ อากาศไม่ได้อบอุ่นแบบที่คุณพูดแล้วครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฝรั่งหัวใจไทยที่หลงรักผัดกะเพรา ความคิดเห็นต่อมานะคะ มาติน คุณเป็นตัวแทนคนไทยที่ช่วยต้อนรับนักท่องเที่ยวไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรามาแลกพระอาทิตย์กันไหมคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองไทย ถ้าคุณมาสัมผัสด้วยใจ คุณจะหลงรัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนที่ชอบว่าประเทศของตัวเอง ดูเอาไว้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราคนไทย รักพวกคุณทุกคนค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นักท่องเที่ยว happy เราเจ้าของประเทศก็ happy ความคิดเห็นต่อมานะคะ อบอุ่นจนไหม้แล้วจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ อบอุ่นสำหรับเขา แต่อบไม่สำหรับเรา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ระวังจะร้อนเกินจนต้องกลับเกาหลีนะครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเรียกแขกให้กับประเทศไทยครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ